Day in my life day 136 วันนี้หอบงานไปที่คาเฟ่กันอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9โมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันนิดนึง ไม่อยากให้หน้าโลนออกไปข้างนอกเท่าไหร่ วันนี้จะใช้เป็นตัวกันแดดของ Skin Aqua Tone Up UV ตัวนี้ มันจะช่วย tone up ให้ผิวเรา bright ตลอดทั้งวันแบบไม่ต้องกลัว drop เลย เหมาะกับการทาไปข้างนอกทั้งวันสุดๆ แล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเป็นเนื้อ essence บางเบา อันนี้ถึงเราจะทาเยอะนิดนึงเวลาออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วมันก็ซึมไปเลยไม่ได้รู้สึกวอก บวกกับมันมีความเกลี่ยง่าย feel มันจะคล้ายๆกับ makeup base สูตรนี้เป็นกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ แต่ว่ายังอ่อนโยนอยู่ พอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ออกมาเลย วันนี้จะไปคาเฟ่แถวอารี ก่อนถึงคาเฟ่ก็มีแวะซื้อกล้วยปิ้งไปด้วยแบบหอมเกินทนไม่ไหว ก็เลยเดินไปกินไประหว่างหาคาเฟ่นะคะ เป็นแบบร้อนๆยามเช้า มาถึงคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้เหมือนเดิมนะ แล้วแบบร้านอบอุ่นมาก เปิดเข้าไปในร้านมันจะมีแต่คำน่ารักน่ารักแบบนี้เต็มร้านเลย ต่อด้วยสั่งขนมมานะคะ เป็นกล้วยเหมือนเดิม เราเป็นแบบ banana lover นะ อะไรที่มีกล้วยก็จะเลือกสั่งอันนั้น แล้วทุกคนดูขนาดแก้วน้ำยังมี quote ต่างๆเหมือนกันน่ะ เป็นคาเฟ่ที่เราสุ่มๆมาแต่แบบหิวใจดีแฮะ แล้วในร้านเขาจะมีของกระจุกกระจิกบวก quote ต่างๆ แบบนี้ให้เราเลือกซื้อได้เต็มร้านเลยนะคะ mood ทุกอย่างในร้านก็คือแบบ blend เข้ากันดีมากอบอุ่นดี พองานเสร็จก็ออกมาถ่ายรูปเล่นข้างนอกสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะผ่านมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าหน้าก็ยังไม่ drop เลยชอบมาก ถึงจะมีเหงื่อแต่ก็ยังให้ feel เป็นฉ่ำๆแทน เสร็จแล้วต่อด้วยนั่งวินกลับเหมือนเดิมกับแดด4โมงเย็น แล้ววันนี้ถึงจะมีเจอแดดเยอะแต่ว่าหน้าก็ไม่ drop เลยทุกคน แล้วมันก็ไม่ได้หนักไม่เป็นคราบไม่มีการระคายเคืองเลย บวกกับตัวกันแดดมี SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ